มาทำน้ำเงี้ยวกินกัน วันนี้วันหยุดก็เลยว่าจะทำน้ำเงี้ยวกิน แต่ไม่ได้ทำให้ทาคุยะนะ เพราะวันนี้นางบอกจะกลับดึก เริ่มจากผัดไก่แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ตอนผัดก็ว่าทำไมมันแห้งๆ เพิ่งนึกได้ว่าลืมใส่น้ำมัน ในตอนที่กำลังสับสนว่าจะใส่น้ำมันลงไปตามดีไหม ตัดสินใจไม่ได้ปัญหาชีวิตมันรุมเร้า ก็เลยเทน้ำลงไปต้ม และรอจนน้ำเดือดใส่หมูลงไป และใส่มะเขือเทศลงไป ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างสุก เป็นอันเสร็จ แต่ก็คือรู้สึกเครื่องมันน้อยๆ ก็เลยใส่เห็ดเพิ่มลงไป เราจะไม่ใส่ดอกเงี้ยวนะ เพราะว่าไม่มี เห็นหน้าตาแปลกๆอย่างนี้ แต่รสชาติก็คืออร่อย แล้วดูทาคุยะนางกลับบ้านมา บ่นว่าหิวก็เลยขอกินน้ำเงี้ยวนิดนึง แต่กูว่าไม่นิดแล้วแหละ ก็ดูชามที่มันใส่สิ ขอกินนิดนึงที่หมายถึงว่าหมดหม้อ แต่ก็ไม่เป็นไรกูเห็นผัวกินอิ่มนอนหลับ ก็สุขใจนั่งยิ้มคนเดียว เดี๋ยวกูจะไปหัดทำ